รายงานผลการดำเนินงาน เทศบาลตำบลช่องลม ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันที่ 8 ตุลาคม 2568 เทศบาลตำบลช่องลม นำโดย นายชวลิตเสถียร นายกเทศมนตรีตำบลช่องลม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมประเพณีทางศาสนา ตักบาตรเทโว เนื่องในวันออกพรรษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ณ วัดปรือพันไถ วันที่ 16 ตุลาคม 2568 เทศบาลตำบลช่องลม นำโดย นายชวลิตเสถียร นายกเทศมนตรีตำบลช่องลม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมประเพณีทางศาสนาเทศน์มหาชาติ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ณ วัดวังยางวนาราม วันที่ 13 ตุลาคม 2568 เทศบาลตำบลช่องลม ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ศาลาประชาคม อำเภอลานกระบือ วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เทศบาลตำบลช่องลม นำโดย นายชวลิตเสถียร นายกเทศมนตรีตำบลช่องลม ร่วมพิธีน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาประชาคมอำเภอลานกระบือ เทศบาลตำบลช่องลม ได้ดำเนินการโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายเลียบคลองมาบไทร บริเวณอาคารอเนกประสงค์ถึงประตูน้ำ หมู่ที่ 2 บ้านเกตกาสร โดยทำการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ระยะทางยาว 240 เมตร พร้อมลงลูกรังปิดขอบทาง เป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น 412,500 บาท เทศบาลตำบลช่องลม ได้ดำเนินการโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายเลียบคลองมาบไทรบริเวณประตูน้ำถึงสายแยกท้ายบ้าน หมู่ที่ 2 บ้านเกตกาสอนระยะทางยาว 220 เมตร เป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น 369,500 บาท